อี คังอินแข้งเอเชียคนแรกของปารีสแซงต์แชร์กแมง การประกาศไม่ต่อสัญญาใหม่ของคีลิยัน เอ็มบัปเป้สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมอาจเป็นประเด็นใหญ่ที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วโลกกลบทุกข่าวความเคลื่อนไหวในรั้วของปารีสแซงต์แชร์กแมงได้แบบหมดจด อย่างไรก็ตามหลังตลาดซื้อขายซัมเมอร์เปิดตัว เปแอสเช ถือเป็นหนึ่งในทีมใหญ่ที่มีการขยับขยายมากที่สุดในรอบสัปดาห์เลยก็ว่าได้ พวกเขาปลดคริสตอฟ กาติเย่และแต่งตั้งหลุยส์ เอนริเกอดีตกุนซือทีมชาติสเปนเข้ามาเป็นนายใหญ่คนใหม่ แถมยังเปิดตัวแข้งใหม่ไปแล้วถึง 5 ราย ไล่ตั้งแต่มิลาสคีเนีย กองหลังทีมชาติสโลวาเกีย มาโก อาเซนซิโอ มิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติสเปน มานูเอล อูกาเต กองกลางตัวรับทีมชาติอุรุกวัย อี คังอิน ดาวรุ่งทีมชาติเกาหลีใต้ ในรายของอี คังอินถือเป็นหนึ่งในดีลที่น่าสนใจ เพราะดาวเตะวัย 22 ปีกลายเป็นนักเตะเอเชียคนแรก ที่ได้ย้ายมาเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งตลอดเส้นทางอาชีพของเจ้าหนูรายนี้ต้องบอกว่าโปรไฟล์ของเขาไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ตัวรุกทีมชาติเกาหลีใต้ถูกจับตามองในฐานะ wonderkid มาตั้งแต่วัยเยาว์หลังบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่กับอะคาเดมี่ของบาเลนเซียตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ฝึกปรือฟุตบอลสไตล์กระทิงดุอยู่ 6 ปีเต็ม ก่อนถูกดันขึ้นไปเล่นทีมสำรองในปี 2017 อี คังอินพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง พออายุ 16 ปี 8 เดือน 11 วัน ก็ได้รับโอกาสขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่ของเจ้าค้างคาว ในเกมบอลถ้วยโคปาเดลเรทำให้เขากลายเป็นนักเตะเกาหลีใต้ที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เปิดตัวให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสรอาชีพในยุโรป ช่วงต้นปี 2019 ดาวรุ่งโสมขาวถูกส่งลงสนามในเกมลาลิกาเป็นครั้งแรก นัดที่บาเลนเซียเปิดบ้านเสมอ เรอัลบายาโดลิด 1-1 โดยวัย 17 ปี 10 เดือน 24 วัน กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ของลีกสูงสุดของสเปน ต่อจากอันเดบาเลเนเซียของเรอัลโซเซดาดและเป็นแข้งต่างชาติที่อายุน้อยที่สุดไปโดยปริยาย อี คังอินถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงกลางปีเดียวกัน เมื่อเขากลายเป็นนักเตะเอเชียคนแรกที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมฟุตบอลโลก รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี หลังพาเกาหลีใต้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศที่ประเทศโปแลนด์ทว่าไม่ถึงฝั่งฝันพายูเครน 1-3 ชวดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย ดาวเตะวัย 22 ปีได้ลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆในทีมบาเลนเซีย แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวหลักที่ได้ลงเป็น 11 ตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ เมื่อหมดสัญญาในปี 2021 การไม่ต่อสัญญาและมองหาโอกาสลงสนามที่มากขึ้นย่อมเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งสถานีต่อไปของเขาก็คือเรอัลมายอร์กา การตัดสินใจครั้งนี้ต้องบอกว่าถูกต้อง เพราะกับทีมชาวเกาะเจ้าตัวได้ฉายแสงอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะฤดูกาลที่ผ่านมาที่ได้ลงเล่นถึง 36 นัด เป็นตัวจริง 33 เกม แถมผลงานเยี่ยมทำได้ 6 ประตูกับ 6 แอสซิสต์หลังจบฤดูกาล อี คังอินมีสถิติเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากถึง 90 ครั้งในลาลิกาสเปน เป็นรองวินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดที่ทำได้ 112 ครั้งเพียงคนเดียวเท่านั้น หรือถ้าเทียบ 5 ลีกใหญ่ของยุโรปก็ติด top 5 มีลิโอเนล เมสซี่ 102 ครั้ง และเชลมี่โดกู 96 ครั้ง เป็นอีก 2 คนที่ทำได้ดีกว่า ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมไม่แปลกใจเลยที่สตาร์แดนกิมจิจะตกเป็นเป้าหมายของหลายๆทีม เอาที่เป็นข่าวออกมาก็มีแอตเลติโกมาดริด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แอสตันวิลล่า และโอลิมปิกมาร์เซย์ทว่าสุดท้ายเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ยอมทุ่มเงิน 22 ล้านยูโรปาดหน้าทีมอื่นๆ ดึงตัวมาร่วมทีมได้สำเร็จ การย้ายมาอยู่กับเปแอสเชถ้าเป็นสถานการณ์ปกติ ต้องบอกว่า Lee Kang-in ตัดสินใจได้สุ่มเสี่ยงมากเพราะยอดทีมจากเมืองหลวงของฝรั่งเศส มีสตาร์ตัวรุกมากมาย หากดาวเตะโสมขาวไม่พลิกจริงๆ โอกาสดับมีมากกว่ารุ่ง แต่ในโมเมนตัมตอนนี้ต้องบอกว่าได้ลุ้นเลย เพราะลิโอเนลเมสซี่ก็หมดสัญญาย้ายไปแล้วคีลิยัน เอ็มบัปเป้ก็ชัดเจนว่าไม่ต่อสัญญา โอกาสอำลาทีมในซัมเมอร์นี้มีสูง เช่นเดียวกับเนย์มาร์ที่ข่าวย้ายทีมอยู่ตลอดเวลา เท่ากับว่าลุยส์เอริเกจะได้สร้างแนวรุกชุดใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นโอกาสทองที่ Lee Kang-in จะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาดีพอที่จะเป็นกำลังสำคัญของเปแอสเชเหมือนที่เจ้าตัวกล่าวในวันย้ายทีมว่า ผมรู้สึกยินดีที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่เป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และมีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ผมแทบรอไม่ไหวที่จะเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่นี้ ผมตั้งตารอที่จะได้พบกับแฟนๆ และมอบความสุขให้กับพวกเขาในสนาม การย้ายสู่ทีมใหญ่แน่นอนว่าความคาดหวังย่อมสูงตาม งานนี้น่าติดตามจริงๆว่า Lee Kang-in จะสร้างชื่อให้ตัวเองได้มากแค่ไหน จะดีพอขึ้นไปทาบตำนานรุ่นพี่อย่างปาร์คจีซอง และซนฮึงมินได้หรือเปล่า